สบายดีพี่น้อง มาพ้อกับสองสาวลาวใต้สะใภ้ร้อยเอ็ดอีกแล้วพี่น้อง <coughs> มื้อนี้สองสีพี่น้องจะพามาแหย่ไข่มดแดงนะคะ มื้อนี้ยายบุ๋มสิพามาแหย่ไข่มดแดงเนาะพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าจ้า เห็นฮังมดแดงเล็งไว้หลายมื้อแล้ว ตั้งแต่อาทิตย์ก่อนพุ้นบ่ได้มาสิแหย่ บ่ได้แหย่จักเทื่อ ก็เลยมื้อนี้สิมาแหย่เนาะค่ะ สิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศข้างหลังเนาะจ้ะ ยายบุ๋มเป็นคนแหย่ มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายบุ๋มสิพามาแหย่ไข่มดแดงจ้า อันดาอย่าโยนถิ่ม น้องอันดาย้ำออกมา มดแดงสิย้อยใส่หัวจ้า ออกมาหน้า อู้ย บักม่วงซะมาหน่วยใหญ่ไวแท้ มึงเนี่ย ที่จริงมันใหญ่ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีกเด้นี่
เอามีดมาตัดอันนี้ปลายมันออก
ใส่ว่าฮังมดแดง
เอามีดมาก่อนนะ
อันนี้ก็คือชุดแหย่มดแดงนะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่มันยาวโพด มีจักฮังเธอ มีอยู่บ่ว่าไข่
ไข่หน่อย
แม่ค้าเนาะค่ะ แม่ค้าหาไข่มดแดงแต่ก่อนอาชีพเก่า <laughs> อาชีพเก่า
มันเป็นไข่ห่างเลยเด้ ห่างห่าง มันเป็น
แม่น่าบ่ได้ไป
เป็นแต่มีไข่อยู่ แต่แม่มันเนาะ โอ้ย เหี่ยวไปเลย มันมาเห็นเลย เขาเนี่ย ไปแล้วจ้าพี่น้อง ลงทงนาจ้ะ ไปหาเลาะแหย่ไข่มดแดง แมงแข้งค่ะมีเนาะ จะพาแหย่ก้นไปแหย่ไข่มดแดง แต่ละคน อีตีจ้ะ ย่างไวๆ จ้ะ จ้ะ พุ่นย่าง สิมันย่างนำหลังจั่งได้ย่างพุ่นตัว ย่างไปทางหน้าตัว ดีแต่มันบ่แดดเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้ แดดอยู่แต่มันบ่ฮ้อนแฮงนะ เพราะว่าฝนมันตกเนาะ อีนะอย่ามาขวดจิโปมเนาะ จักหน่อยนี่นะน่ะ จิโปมบอกได้จักหน่อยนี่
จุ่มเขาวะนี่
เคาะแฮงๆ เคาะแฮงๆ
นี่บักหลายนี่จุ่ม
เคาะแฮงๆ
หัวสิมาสดไปบ่นี่
<laughs> สดรัก บรรยากาศดีดีทั้งงัวทั้งคน <laughs> เกิบกะขาดพี่น้อง มึงเนี่ย ทีมหดเกิบ เกิบขาดจังวะ
เวลาเขาขายก็จะโตเขาเด้อ
<laughs> หายทุกข์หายยากขนาดนี้วะ ขอก่อนเถอะ ฮะ ห้างมดแดงได้ก็ลอยเทิงนะ
ไปจุ่มห้างนี่เขาแย่ไปปะ
ฮะ
นี่ไหม
แย่เลยเด้ นี่ โอ้ ยัง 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 ฮะ หลายห้างอยู่แต่มันสูงเนาะ ไปสาวให้มันสั่น
ห้างอยู่ทางไหนเห็นยาก
เคาะ เคาะ เคาะ
นั่งพักก่อนพี่น้อง ฮ้อน มดกะกัดเอาบาดนี่ <laughs> กัดตะคอ กัดตะหัว โอ้ย สัวสิได้กินเนาะพี่น้อง โอ้ย ซื้อกินดีกว่าเด้อ คันไผมีเงิน อันนี้อยากมา เขาเอิ้นว่าจั่งใดอะ รำลึกความเก่ารำความหลังบ่ <laughs> แต่ยังน้อยๆ ก็เคยไปหาอยู่ดอก เคยไปแย่อยู่ดอก กับแม่อยู่บ้านเนาะ บัดนี้บ่ได้ไปแย่มานี่โดนแล้วเนาะ 4 5 6 ปีแล้ว ก็เลยลอง โอ้ย บ่ง่าย เห็นเขาไปขายห่อละ 50 50 นั่น อย่าว่าน้อย อย่าว่าแพงเด้อพี่น้องเอ้ย หายาก สัวสิได้ สัวสิหาห้างมันพอ แล้วก็สัวสิแย่ได้อีก มดก็กัดเนาะ นี่มันกัดหน้านี่ มากันสองคนเนาะพี่น้อง <laughs> กล่องคือเป็นมืดๆ เดี๋ยวย่างเลาะไปพุ้นแล้วก็ขึ้นไป ทันได้ให้พี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวไปฮอดเถียงสิให้เบิ่งดอกจ้าว่าได้หรือบ่ได้ โอ้ย กัดแต่ข่อย มันเข้าผมแหม อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็มีตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง <laughs> ยายบุ๋มเป็นคนตำเนาะจ้า แล้วก็นี่จ้า ไข่มดแดงที่เฮาไปแหย่มาได้บ่หลายดอกพี่น้อง ได้ถ้วยน้อยหนึ่งเนาะค่ะ สิเอามาแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้าพี่น้อง มีแต่แม่มันเนาะจ้า บ่มีแนวอันอิหยังก็เขาเอิ้น บ่มีแนวกวนเอามันออกเนาะจ้า ก็เลยได้รวมๆ มานำกัน สิเอาไปแกงใส่หน่อไม้ นี่จ้า หน่อไม้ที่ต้มไว้แล้ว แม่ย่าสิแกงเนาะค่ะ อาหารบ้านๆ เนาะจ้า อาหารบ้านเฮาเองหาได้เนาะจ้า ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง บ่ได้ซื้อจ้า มีโอกาสก็มาหาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ แกงหน่อไม้เฮาก็แล้วแล้วเนาะจ้าพี่น้อง เป็นตากินบ่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ อาหารเที่ยง ตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้จ้า แล้วก็อาหารที่กินมื้อเช้ากันเนาะพี่น้อง ก็สิกินกับพ่อปู่แม่ย่าค่ะ น้องอันดาอยู่ในห้องเนาะจ้า นอน แล้วก็สิมีหลานเนาะค่ะ เพิ่นมาแต่ขายของก็เลยแวะมา ออกมาสิพากันไปงมหอยเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ลุงเนาะค่ะ ก็เลยมากินข้าว ทันกินข้าวพอดี ว่าชวนกันว่าสิไปงมหอยอยู่ยังเนาะค่ะ มันบ่ฮ้อนแดดมื้อนี้ <laughs> กินข้าวเที่ยงแล้วก็สิพากันไปงมหอยอยู่ยังเนาะพี่น้อง มื้อนี้แก้มือใหม่ รอบที่แล้วไปแล้วมันบ่ได้เนาะจ้า เขาว่าผิดท่า ท่ายัง <laughs> ก็เลยสิพากันไปใหม่เนาะจ้ะ ไปแหย่ไข่มดแดงก็ได้ถ้วยน้อยหนึ่งจ้ะพี่น้อง เอามาแกงใส่หน่อไม้แล้วก็เลยสิไปเล่นยังเนาะจ้ะ ไปงมหอยมาผัดมื้อแลงเนาะค่ะ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่ท่ายังเลยเนาะพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว วันนี้เราพร้อมนะคะ วันนี้อุปกรณ์พร้อม มีผู้เชี่ยวชาญพามาค่ะ แต่ว่าใส่เสื้อชูชีพ <laughs> โอ้ มันตื่นอยู่ตัวนี้ แพรวา ลงมาสิ
โอ้ ของเขาแฮงมีแต่หน่วยใหญ่ๆ
มื้อนี้บ่ผิดหวังพี่น้อง
หน่วยน้อยๆ พูด ของเขามีแต่หน่วยใหญ่ๆ
อันนี้ขี้มือแม่ใหญ่บุ๋ม
เอาเปลือกมัน
น้องอันดาก็มา
นั่นเกือบหยัง
พอได้เฮ็ด บ่ได้ผัดเนาะ
ผัดมื้อแลง แช่น้ำไว้เด้อ
ลืมได้เฮ้ย
มาหั่น
ลืมเอาเกิบ
อันดาก็เก่ง พ่ออันดาบ่ยอม
นั่น ตรงไหนเหยียบน้ำลูก
เอาแม่แพ้มาขนมขนิม
ออกไป
พี่เกิบ
ไปทางลงมาจำได้บ่ นี่ทางลงมาขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่
ตัดภาพมาฮอดบ้านนากะอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วแล้วเนาะพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้า ตอนมาฮอดบ้านเนาะค่ะ แต่ว่าหอยบ่ทันได้เฮ็ดกินมื้อนี้ดอกพี่น้อง สิแช่น้ำไว้ให้มันคายขี้ดินคายอิหยังออกก่อนเนาะค่ะเนาะ คันมื้ออื่นเฮ็ดกินกะ คันได้ถ่ายลงกะ คันได้ถ่ายไว้กะสิลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า แต่ว่ามื้อนี้อะ ถ่ายแค่วิธีไปหา <laughs> อิหยังเกาะเขาเอิ้น อยู่ไฮ่อยู่นาเนาะจ้า <laughs> ชีวิตชาวนาค่ะ นากะสิอัดคลิปส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะสิจบคลิปส่ำนี้ละค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฮ้อนคัก <laughs> หน้าแดงหน้าดำเบิด